นี่เรายอดเงินนี่เอาไปจนหมดเหลืออยู่เท่านี้เห็นไหมล่ะสามล้านเก้าเหลืออยู่เหลืออยู่สองร้อยสี่สิบบาทขายที่ได้ตั้งตั้งกี่ล้านบาทมันเอาหมดเลยทำไมจะไม่แจ้งความเราเงินขายที่ดินเท่าไหร่ก็จะเอาไปหมดแล้วเหลือให้คุณอยู่สองร้อยสี่สิบบาทแล้วคุณชีวิตคุณจะอยู่ยังไง
แล้วตอนนี้มีสาวๆโทรหากันเต็มเลยเหรอคะ
อืม เยอะเยอะ
เยอะ
เออไม่กล้าพูดแล้วพูดแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาว่า ตั้งตั้งเกือบสิบล้านมันก็ยังเอาหอบหนีไปแล้วคุณจะยอมรับเขาเอามาเป็นเมียบอ มันเป็นไปไม่ได้ชื่อ
แล้ววันนี้คิดว่าเขาจะโอนเงินคืนให้ไหมคะ
โอนให้ขึ้นบางเคสแล้วครับ
หมายถึงบางเคส บางเคสคือ
ก็มันตั้งสามเคสพูดละเอียดไปเดี๋ยวก็กลัวเขาทางตำรวจเขาเสียหายผมก็ไม่ค่อยเนี่ย
สามเคสหมายถึงว่ามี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 ผู้หญิงที่เคยโอนให้ไปสามคนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คำว่าสามเคสนี่คือผู้หญิงแค่คนเดียวกัน
คนนี้อ๋อ
ทีนี้ก็เรื่องมันตั้งมันเริ่มจากเขาลงเฟซเราทักเข้าไปนี่ก็เงินเงินมั่นเราก็โอนให้เขา สองแสนหนึ่งหมื่นกับเท่าไหร่เจ็ดร้อย ต่อมาก็เงินในบัญชีก็คือไอ้สองแสนหนึ่งหมื่นสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยนี่นะ มันเป็นค่าค่าเงินมั่นแล้วต่อมาก็อืมเขาไอ้ที่สองแสนกว่าบาทนี่นะเขาบอกให้ช่วยตัดหนี้หนี้รถไถของเขาที่เขาผ่อนอยู่ที่จังหวัดเขาอยู่เฟซกับเฟซปลอมชื่อกับชื่อปลอม ก็เลยไม่อยากจะพูดต่อไปอีก ก็เลยว่าเออมันมันทำอะไรก็มีแต่ของปลอมทั้งนั้นเลยมาหลอกเราเราอุตส่าห์ช่วยตัด รถไถตั้งสี่หมื่นหกเราเงินสดเราช่วยเขาเขาถามเราว่า พี่โอนเงินมาให้หนูน่ะพี่โอนมาแบบไหนเราบอกว่าใช้แอปแอปพลิเคชันของกสิกรไทย ทีนี้ก็เออโอนมายังไงล่ะก็โอนโอนทางแอป ทีนี้ก็มันก็ถามไปถามมาก็ว่าโอ้ก็เอาวันเดือนปีทีนี้มันไปเข้าแอปเท่านั้นเองมันก็ กี่ครั้งเงินในนั้นเท่าไหร่มันก็เอาออกหมดเลยเราเหลือให้ติดสองร้อยสี่สิบบาทแล้วต่อมาก็ขายที่ว่าจะมาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันจะว่า แต่ ตอนที่จดเขาเรียกว่าไปการค้า จดทะเบียนการค้าต้องเอาหลักฐานคือบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านไปมันก็กลายเป็นว่าหลักฐานที่ชัดเจนไปถอนเอาถอนเอาถอนเอาหมดบัญชีเหลืออยู่สองร้อยสี่สิบบาท
แสดงว่า
แล้วขายที่ดิน ขายที่ดินเราก็บอกว่าเออ บ้านเราทางนี้เนาะก็กลัวขายไม่ออกก็เลยตั้งราคาว่า เออก็มันเกือบจะสิบไร่ตั้งราคาว่าสองล้านต่อไร่ ทีนี้บอกว่าให้ลดทีละแสนนะทีละแสนทีละแสนแล้วให้อยู่จุดจุดที่ต่ำสุดอยู่หนึ่งหนึ่งล้านเจ็ดนะ แต่มันเขาต้องเอาขายเท่าไหร่เขาก็ขายเพราะเขาไม่ใช่ที่ดินของเขาเขาขายได้เจ็ดห้าเจ็ดล้านห้าเขาก็หอบเงินหนีเลยแล้วเราทีนี้เราก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินว่าผมขายที่ คนซื้อคนซื้อก็เป็นเฮีย ขายรถมอเตอร์ไซค์เออเมียของคนขายรถมอเตอร์ไซค์มันเอาเงินไปจ่ายให้บุคคลที่สี่ บุคคลที่สี่เขาไม่เกี่ยวข้องทำไมไปจ่ายเขา มันก็ผิดเต็มๆทีนี้ก็ไล่วงจรปิดที่กรมที่ดินไล่วงจรปิดที่ที่ไอ้สำนักงานไทยพาณิชย์มึงเอ้ยหนีไปยังไงพ้นน่ะ ตามจับมาแล้ว
แล้วตอนนี้มีสาวๆโทรหากันเต็มเลยเหรอคะ
อืม เยอะเยอะ
เยอะ
เออไม่กล้าพูดแล้วพูดแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาว่า